หูอื้อมีเสียงในหูนะคะ แต่ว่าไปตรวจหูแล้วทุกอย่างปกติ ทางการแพทย์แผนจีนมีคำตอบให้ค่ะ มีใครเป็นไหมคะรู้สึกว่าหูอื้อนะคะ มีเสียงในหูเนี่ย แต่ว่าเวลาไปตรวจนะคะ กับคุณหมอหูคอจมูกแล้วทุกอย่างก็ปกติดีนะคะ ทางการแพทย์แผนจีนนะคะ บอกว่าเกิดจากความผิดปกติของอวัยวะในร่างกายเราค่ะ หมอแนนสรุปมาให้สั้นๆเป็น4สาเหตุนะคะ ที่พบได้บ่อยๆค่ะ ข้อแรกนะคะ คือพลังไตของเรานะคะ ลดลงหรือว่าเซินชี่ชูค่ะ เพราะว่าทางการแพทย์แผนจีนนะคะ หูเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับไตโดยตรงเลยนะคะ เป็นช่องทางเปิดของไตค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการได้ยินเรื่องเกี่ยวกับหูนะคะ อาจจะต้องดูเรื่องของพลังไตเป็นอย่างแรกเลยค่ะ จุดเด่นของหูอื้อแบบนี้นะคะ ก็คือเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเสียงจะไม่ได้ดังมากค่ะ เสียงจะเบาๆนะคะทำให้เรารำคาญค่ะ หรือว่าเสียงเนี่ยลักษณะจะเหมือนจักจั่นค่ะ และก็อาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยค่ะ เช่น ผมร่วงได้ง่าย ผมหงอกก่อนวัยนะคะ กระดูกและข้อไม่แข็งแรงค่ะ ปวดเอว ปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมนะคะ หรือมีปัญหาในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ มีบุตรยากนะคะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะ ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้ร่วมด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพลังไตของเรานะคะ น้อยลงค่ะ ข้อ2นะคะ หูอื้อมีเสียงในหูนะคะ จากตับที่แกร่งเกินไป หรือว่ามีไฟในตับที่มากเกินไปนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เสียงที่ได้ยินในหูเนี่ยจะเป็นเสียงที่ดังมากๆเลยนะคะ ทางการแพทย์แผนจีนก็จะเปรียบว่าลักษณะเสียงเหมือนคลื่นกระทบฝั่งค่ะ คนลักษณะนี้นะคะ อาจจะมีความดันสูงร่วมด้วยค่ะ หรือว่าปวดหัวมึนหัวได้ง่ายนะคะ ตาแดงหน้าแดงแล้วก็ปากขมค่ะ อย่างที่3นะคะ หูอื้อการได้ยินลดลงจากการที่ร่างกายมีเสมหะความชื้นของเสียอยู่ภายในเยอะค่ะ ลักษณะหูอื้อแบบนี้นะจะอื้อแบบอื้อแน่นๆนะคะ แล้วก็มักจะมีอาการแน่นท้องนะคะ ระบบการย่อยไม่ดีค่ะ หรือว่ามักจะมีอาการเสมหะติดอยู่ที่คอนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้ติดเชื้อค่ะ อย่างที่4นะคะ คือหูอื้อๆนะคะ จากการที่กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ฝั่งนั้นตึงค่ะ เพราะว่าพอกล้ามเนื้อต้นคอแล้วก็บ่าของเรามีการตึงตัวมากๆนะคะ ก็จะทำให้บีบรัดนะคะ เส้นประสาทแล้วก็เส้นเลือดนะคะ ที่ขึ้นไปเลี้ยงที่หูของเราค่ะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หูข้างนั้นของเรามีปัญหาได้ด้วยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าหูข้างที่มีปัญหาเนี่ยมีอาการตึงคอบ่าไหล่ฝั่งนั้นร่วมด้วยไหมค่ะ ลองสังเกตกันดูนะคะว่าเราเนี่ยหูอื้อหรือว่ามีเสียงในหูลักษณะไหนค่ะ